สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พุนนั่งอยู่ใน Mazda สาม นะคะ สองจุดศูนย์ SP Skyactive ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะรีวิวให้ชมรอบๆคันเลยนะคะ ว่าน้องเขานะคะจะสวยขนาดไหนนะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G แล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ
และนี่คือโฉมหน้าของเจ้า Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ SP Sport ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับแบรนด์ Mazda นะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคะสำหรับดีไซน์นะคะ ออกแบบได้มาสปอร์ตแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ คันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ภายนอกที่ว่าสปอร์ตแล้วนะคะ เปิดเข้ามาภายใน โอ้โห สปอร์ตยิ่งกว่าค่ะ ดีไซน์เขาคือล้ำมากๆเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ มีปุ่ม iStop นะคะ แล้วก็พวงมาลัยแบบ Multifunction ให้ด้วยค่ะ ระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะคะ และมีหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ หรือหากเราควบคุมหน้าจอด้วยทัชสกรีนไม่ถนัดนะคะ ก็มาใช้ปุ่ม Command Center ตรงนี้แทนได้ค่ะ สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกันนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะสามารถเก็บของได้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม เอส ดี card นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใส่แว่นตาได้ด้วยนะคะ สภาพเบาะนะคะ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะคะ ยังเนียบมากๆเลย ตะเข็บยังเดินดีนะคะ ไม่มียุบไม่มีย้วยนะคะ เบาะสภาพดีมากๆเลย ใครที่สนใจรถมือสองนะคะ และก็มีความกังวลใจ บอกได้เลยว่าที่นี่นะคะ คัดเกรดให้ลูกค้าแล้วนะคะ ทุกคันแน่นอนค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ตรงนี้จะมีกล้องนะคะ กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เปิดเข้ามานะคะ นี่ขนสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะ และลูกค้าสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานนะคะ ในการเก็บของค่ะ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อพุนได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งไว้ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามแฟนเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ